สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้เข้ามาร้านขายโทรศัพท์ว่าสิมาเบิ่งขากล้อง จะบ่ฮู้ว่าสิเอาแบบใดดี หุ่นโตเขาเจ้าแนะนำ
มันบ่เที่ยงกันตั้งไหม
อันนี้ราคาสองแสนแปด สองแสนแปดสิบพันกีบ
เออตัวนี้ส้มตัวอันนี้ซ้ำ
พอดีเขาไปเบิ่งร้านตัวหนึ่งแล้ว พอดีเขาเจ้าปิดร้าน บัดมื้อเราอยากซื้อบัดเขาเจ้าปิดร้านเราก็เลยเข้ามาเบิ่งร้านพี่แทน พุ่นน่ะผู้สาว <laughs> เพื่อนฉันก่อนสวัสดีจ้าคุณเพื่อน
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
คุณน้องสาวไปไหนคะ
คุณน้องสาวไปเอาของ
มาขายแทนบ่เฮ้ย
แม่นไปขายน้ำกัน
อืมลดราคาเด้อลดราคาเด้ออย่าลืม
โอเค ลดราคา
ต้องลดราคา
เอายังคนมาเอายังล่ะ
เอ็งจะเอาขากล้อง
อ๋อ เอาคาโต๊ะโอเค โอเค
ขากล้องเฮ้ยขากล้อง
ขากล้อง
ซื้อ vivo mini แถมพีแถมฟรี PC นำเด้อ
ดังดังแถมอะไรนะ
อืมแถม PC นำเด้อ PC โสด
แถมพีซีเออ
ลงลง YouTube ลงคนมาเอาจากอันเฮ้ย
PC โสดบ่มีแฟนโสดเด้อจีบได้
โอเคบ่เฮ้ย
โปรโมทเจ้าของสดเดินจิบได้
ยังว่ามันเตี้ยเกินไปบ่เฮ้ย
หึ
นี่ตัวนี้มันปรับได้นะ
ไอ้ว่ามันก็พอดี
ตัวคือบ่ลงตัวนี้ลองเบิ่งลองตัวนี้นำก็เดินลองตัวนี้ก็ลองตัวนี้นำ
ตัวนี้ปรับได้ต่ำสุดเลยประมาณนี้
เปิดไฟในตัวเอ
มีแต่คนอยากขาย
อ
อุ้ย ไปด้วยหัวยิบยับยิบยับอยู่
ไฟในหัวยิบยับยิบยับ
ได้ยินบ่สอยเบาได้
เพิ่นโสดเด้อจีบได้ค่ะทั้งทั้งหลังเด้
ทางร้านก็เปลี่ยน
ข้างหลังข้างหลังก็ค่ากิน
นี่
ข้างหลังเลยค่ากิน
ทางร้าน
มีแต่ผู้สาว
มีแต่ผู้สาวเต็มร้านเลย
ปรับให้ขาวสุดๆเลยเพิ่นเอางามงาม
เออให้งามๆปีมาน้ำปี
เบิ่งเบิ่งโฆษณา เอาเบิ่งคนหล่อเด้อ
ปากกะสิซ่ากว่าบ่
โฆษณาไว้
อืม
อันโฆษณาขายโยหาแน่
กลางโฆษณาเนี่ย
เออกลางโฆษณาดู
โฆษณาบ่ฮู้เลยจักสิฮู้โฆษณาอีหยัง
โฆษณาหันนี่เส้นขายตัวเองอยู่
เป็นพรีเซนเตอร์ ซื้อข่อยเด้อราคาสองร้อยก็เอา นี่เลย เละตุ้มเป๊ะ
อ้าวโฆษณาขายตัวเองก็ได้ให้โฆษณาขายตัวเองทันโลก
ก็ว่าจังสั่น ต้องมีคุณภาพ
บ่ได้เฮ้ยบ่ได้บ่ได้
อันนี้ vivo v 1 9เขาซื้อห้างนี่แหละ
แม่
เจ้าได้พี่เซ็นเจ้าของราคาเจ้าเท่าไรเจ้านะ
เอาพี่ใส่เอาพี่ใส่มากกวนผู้ขายโทรศัพท์น่ะ
ป้าเฮ้ย
เสื้อดำ
มาโฆษณามาออกมาแม่นคอยโฆษณาแนวอื่นน่ะเป็น
เขาก็เบิ่ง เขาก็เบิ่งเตี้ยว่า
เป็นคนบ้านไหนเป็นคนบ้านไหน
อยู่นาโมง
มีบ้านนี่ได้ใกล้ๆนี่แหละ
นาโมง
บ้านนาโมง
เอาวิดีโอได้ปะ
อ่า
อัดวิดีโอ
เอาวิดีโอ
มาซื้อวีซาวโปรมื้อนี้แถมฟรี PC ไว้ค่ะไปเลยเนาะบ่เอาหลายสามสิบล้านคำสองบาท
นี่
อ่าพี่กบนี่เอาลายเนาะเอาน้อยแท้คำนะ
เอาน้อย ไม่ต้องเอาอะไรเงิน
จะลาวยุคใหม่ลาวยุคใหม่บ่จำเป็นว่าจะเข้าความเวียงแค่แต่ว่าย่ำเขาวัดเราก็ต้องใส่
ไปแจ้งมามาดิมา
แต่ว่าปกติเราก็ต้องแบบไป
ว้าวว้าวว้าว
ยังได้มาเซลฟี่ใหม่บ่เนี่ย
ไปเลย
อ้าว
แม่นห้ากระสือ
สบายดี
สบายดี
เดียวนี่
สบายดีสบายดีหันอาตรงโมบายอ่ามันลืมแล้ว
ยินดีต้อนรับ อ้าวมาลืม
วันที่สิบสองกับวันที่สิบสาม มีแจกอังเปาเด้อ
ซื้อโทรศัพท์ ถือโทรศัพท์
เริ่มต้นวันที่ 12หาวันที่ 13 เนาะเพิ่นสิมีการแจกอั่งเปาของแถมหลายอย่างเนาะมีถูกไข่นะบ่แม่นไข่นะได้ไข่นี่
มาซื้อโทรศัพท์
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ทองคำ
ไข่ทองคำไข่ไดโนเสาร์
ไอเอียน แต่ที่แน่ ๆ คือคอยโสดเด้อ โทรศัพท์ทุกรุ่น วันที่สิบสอง
มีแตะปูโสด
มีแต่ผู้โสด
สิบสาม
ซื้อทุกรุ่นทุกแบรนด์มีของแถมให้ทุกอย่าง
แจกอังเปาไปเด้อกับทุกไทยทุกโซ่
นี่เราซื้อค่ากล่องได้แถมยังนี่
ขากล้อง
มีเรามาแทบส่งกัน
ถ้าที่ถูกไข่กับบันไดขากล้องราคาถูกโพด
ถ้า ถ้ามาซื้ออัน ถ้ามาซื้อสิบสองสิบสามเลยจะแจกอั่งเปาเนาะคันมาซื้อมื้อนี้เลยกะแจกแต่เป็นผ้าห่มหมวกเคสซิมกันแตก
แล้วก็ใคร
ซื้อหนึ่งแถแถมสิบอย่างเด้อสุปไข่พร้อม
อันนี้เป็นผู้จัดการหาน
มาแวะมาส้มได้ เขามาแล้วเห็นดอกผู้สาวงามๆเบิดทุกคนนี่นะห่านอาตงโมบายสีแยกตลาดปากซองเด้อมาแวะมาเลือกมาส้มได้เด้อ
จักเว้ายังลืม
อ่า
ไปดอก เฮ้ยไอ้กอกว่าสั้น เขาเมื่อยเลยนะจุดหาย
ดังเลยส่วนนี้เขาไปเปิดเพลงดังคนมันหลายเลย โอเคอยู่ เปลี่ยนใส่โทรศัพท์อีโฟไปใช่ไหมสิใส่หน่อยนี้เลยให้เราใส่หน่อยนั้นขนาดจะใส่เปลี่ยนให้เรา
ผู้จัดการอ่านคนที่สอง
ก็สิซื้อมาใหม่
เมียนสโนเบา
ทางนี้จึงหน่อยเจมากในเจจัดการเรียบร้อย
มันเชื่อ A หนึ่ง
มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย มาซื้อขากล้องอยู่ห้านหมู่ห้านน้องห้านหนุ่งสุขุสุคน
A ศูนย์หนึ่ง
มีแต่ผู้งามๆมีแต่คนโสดปะ
โดย แมน
สูตรเบิร์ด
โสดนะ
โสด ให้เบิ่งมีแต่คนโสดเดี๋ยวจะให้เบิ่งโสดปะ
สบายดีคอยโสดจ้า
เด้
เงินหนาว
เสื้อเหลือง
โสด
โสดเด้อ
ปูนแห่งโสดเด้อนี่เด้นี่เด้โสดปะ
คือเสียงคือเสียงดังมัน
โสด
เออ
โสด
อัน
อายเขาเจ้าแน่จักปีแล้วยังโสดอยู่
อันอยากได้แฟนวีโวคอยโสดเด้ออ่า
นี่ โสดให้ได้
ได้ว่าเลยนี่คอย
เอาแม่เอาแม่
สบายดีนี่สาวหัวเว่ยเด้อ
สาวหัวเว่ยเด้อ
เพิ่นบ่กล้าเว้าบ่สูด
อ้าวแล้วก็สาววีโวที่ล่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
สาววีโว
จักเปอร์เซ็นต์โสดจักเปอร์เซ็นต์
โสดรักเปอร์เซ็นต์บ่
แมน
บ่มีจักเปอร์เซ็นต์บ่กล้าเว้า
เราไปเลยเราไปเลย
อันนั้นอาทิตย์อันหักษาหุ่นได้แล้วขอซื้อเลยขอกายจอย
อาซาหุ่นบอกกินข้าวมื้อละเทื่อ
อื
ว่าเศร้ากับว่าสิขึ้น
มเราอันใดก็ได้สิมาตายสมเลย
กินข้าวมื้อละเทื่อเอง
โอ้ย
ก็พอขึ้นได้แน่
คือทนได้
บ่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เอื้อยเฮ็ด
เนาะ
YouTube มานี่เอื้อยกินข้าวมื้อละเทื่อเองตะกี้เนี่ยน้ำหนักเอื้อยขึ้น52
ซึ่งเฮานี่เฮ็ดบ่ได้ได้ มึงดูเฮ้ย
ตอนนี้เรานะ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ40เหลือ48
เอวเนาะ
นี่แหละ
เอวก็ได้อยู่
บ่มีหน้าท้องนะ
แม่
ตอนนี้เบิ่งเบิ่งแล้วสี่สิบแปดกว่าสามสิบ
ถ้าเข้าน่ะเดี๋ยวในสี่สิบเก้า ข่อยสี่สิบเก้าได้
บ่ยังก็ยังได้อยู่แต่หัวยังบ่ทันได้
เฮาก็สี่สิบแปดเฮาคือบ่คือเจ้า
หอบเอวเอ้ยบ่26เอว26
โอ้ยเฮากันยังน้อยอยู่เฮาเสาเจ็ด
เฮ็ดได้จะจึงได้
ฮะ
อือเบิ่งหันหลับมาน้อยๆเฮากันยังน้อยอยู่
บ่แต่
แต่ว่าเขาน่ะมีหุ่นตักเพิ่นนะเด้ดูหุ่นจะอีหยังเนี่ยเออแบบทองไว้
เขาก็มีคือกัน
หน้าท้อง
โอ้ยตักเอ้ยตักดึงลงในกระโปรงนะมันจะเห็นเอวเพื่อนบ่เห็นอะไรมึงเด้อนี่เห็นมาเที่ยวมาบีบอยู่มันแห่งกับเป็ดออกเป็ดนะเป็ดหลังอยู่นี่
เอาอย่างออกมาบ่เห็นหอบแอวออกมา
ว้าวห้องซิป
เออ
อย่างออกมาเลยพี่เซนขายตัวเองดูตัวเองดีเลยใส่
ก็ยังโสดคือเก่า
วงหอบแอลเจ้าดู
ค่อย ค่อยบ่มีดี
หอบแอล
บัดอกได้บัดนี้อกได้
อกอกสามสิบสี่ L สี่กำลังจะ
L สี่สิบสองนึกว่า
L สี่สิบเจ็ด
L สี่สิบสองสามสิบสี่กับสี่สิบสองตายเลย
จักสิโปรโมทตัวเองแนวใด
เป็นราชินีสร้างเลยบัดนี้
บอก
สวย
บอกได้คำเดียว ค่อยโบเพชรแต่ค่อยเด็ดเด้อ
นะ
เด็ดหยาให้เจ้าของ
ขายมาขายมาขายขายจบขายให้จบเร็วๆขายขายให้จบ
บัดอันบัดเต้นนั่นเด้เนาะบัดเต้นน่ะนะเบิดมือก็ได้
มาแล้ว
มากกินให้ได้เบิดมือก็ได้
นึกว่าจะขายให้จบเอาพอดีขายให้จบไปไหม
เมื่อเราประกาศประกาศของกล้อง
โอ้ยผู้ประกาศเขากำมานั่นนั่นนั่นประกาศเลยเด้อ
อย่าเอาโทรศัพท์มาปุ๊บเดี๋ยวเราติดลิขสิทธิ์
ขนาดบอกกล้ากันเบิดมือเบิดเวน
อืม
คุณชาวเล่าวหนาหักไปเลย
อะไรกันนะ
เอาโหลดชาวเล่าวหนาหัก
เอาโทรศัพท์มาโปรโมท
สาวเล่ายุคใหม่
เอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์โปรโมท
ฮะชื่อสองเรา
คันคันโมพิดลิขสิทธิ์โปรโมทได้
เจอกับทางบริษัทเจ้า
อยากจะบริอยากจะบริษัทเขาเจ้าแบบเอามาแบบมันมันเขาเจ้าแจ้งลิขสิทธิ์ของเขาเจ้าเองนะอยากจะแจ้งลิขสิทธิ์ของเขาเจ้า
มันสนใจวีโวติดต่อ
แต่แต่ห้องแบบอาย
ส่วนหลายส่วนเขาเจ้ารีวิวนี่
เขาได้เด้ อ
เขาเจ้าสิส่งโทรศัพท์ให้เรารีวิว
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงสามารถโทรถาม
จะ
PC เฮาได้เนาะ
ศูนย์ที่จะส่งมารีวิว
เป็น PC บ่รีวิว
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อ่า
เอา ดีๆเฮ้ยดี
สบายดีเนาะถ้าว่าใครสนใจโทรศัพท์ vivo สามารถสอบถาม PC เฮาได้เนาะถ้าว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงสามารถติดต่อที่เบอร์
ๆต่อน้ำรักได้เลย
เก้าสองห้าห้าศูนย์สี่หนึ่งสี่เนาะ
หัวหน้ากสิมาปิดจีบน้ำเลย
โอเคเด้โอเคมามาหัวหน้าเขานะดี
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงมาหาเฮาได้เนาะโอ้
สบายดี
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 สบาย
มาซื้อ
สบายดี
ดีเนี่ย
มาซื้อโทรศัพท์อยู่ที่ห้านอาตงเนาะ
ตาสาวที่น้ำ
ยูทามมาเลย
เขามาแล้วเห็นดอก
เฮามี
แจกอังเปา
คนหล่อแจกอังเปา
แจกอังเปาเนาะ
โอเค
อังเปาพร้อมไข่ทอง
แจกแองเปาสามซอง ได้ไข่ทองคำอีก
ไทยเนาะ
ยกสลากไข่ทองถูกเอาทองรางวัลเด้อโอ้คือนักนักตัวนี้มีหยังได้เป็นคำบ่เนาะ
ม่วนเฉย
สิปีจังได๋สิว่าจะได้ต่อ
มวนน้ำหมูเลย
โอเค
โอเค
โอเค โอเค
โอเคโอเค
เอาไป
เขินทุกคน
เอาปิดนะแม่ปิดนะแม่
เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน
ไม่
เดี๋ยวมาก่อน
เอามาก่อนตียังประทันได้จบเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อนสอง
อ่า
อย่าลืมเด้
เจ้าของค่ะ
หากัน
อใคร
เจ้าของช่อง
หัวหากันหัว
สนใจสมาร์ทโฟน vivo
เจ้าของช่อง
ต้องแบบว่าลายๆอย่าตั้งลงลายเลย
สามารถสอบถามเขาได้เนาะ
มาพี่มาพี่มาพี่
มามาปิดคลิปใจกัน
อยู่ดีๆก็เขินทุกคน อยู่ดีๆก็เขินก็เจ้าก็เจ้าหลายคนแล้วคนเดียว
เออ แม
อยู่ในดงคน
่
แบบ
สวย
เฮางามกว่าหมู่หนนะ
อยู่ดีๆกันเลย
บ่อยากบอกไข่ไปได้นะกินเดียว
โอ้ยมาโลดสิเป็นไง
มันบ่ออกใส่กล้องนะ
จะได้ที่เป็นบอกนะคะเดี๋ยวเขาจะไปตัดก็ได้ คลิปนี้ก็จบเพียงสำนี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน ขอขอบคุณขอบใจหลายที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
โดย
ไปแล้วทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบา
สบายดี
บ๊ายบาย
ย
เอาลืม
หยุด